แกะซองลูกค้าส่งพระมาให้ก่อน ส่งมาจากสระแก้วครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตกลงราคากับลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้วครับ ว่ามีส่งอะไรมาบ้าง มีครุฑ ครุฑสองเหรียญ เหรียญหนึ่งมีบักด้วยครับ ก็มีพุ่งเขาบิงหนึ่งเหรียญ 97 ไม่มีลูกกงระบันไดหนึ่งเหรียญ เดี๋ยวขอส่องดูก่อน โอเค เรียบร้อยครับ ตามที่ตกลงกับลูกค้าไว้ เดี๋ยวจะได้ไปโอนตังค์ให้ลูกค้าครับ ขอบคุณครับ